พาทัวร์แวะเช็คอินคาเฟ่จังหวัดพิจิตรกันค่ะ ร้านสวยๆ บรรยากาศดี เครื่องดื่มและขนมหลากหลายเมนู ภายในร้านให้ได้นั่งชิคๆกันด้วยค่ะ ได้แวะแล้วต้องติดใจอย่างแน่นอน มีร้านไหนบ้างเช็ค list กันเลย 1425 House คาเฟ่กาแฟรสชาติดี ขนมอร่อย โดยเฉพาะเมนูสโคนเนยสด และเมนูสตรอเบอรี่ shortcake ที่รสชาติละมุน ทานคู่กับเมนูน้ำต่างๆ หรือเมนูกาแฟหอมๆ ก็ลงตัวสุดๆ Benandson ร้านติดอยู่ถนนใหญ่ในตัวอำเภอเมือง บรรยากาศมินิมอล โทนสีขาว ราคาเครื่องดื่มไม่แพง เมนูเบเกอรี่เยอะจุใจ แถมรสชาติดีสุดๆ Background Cafe แวะมาลิ้มลองความอร่อย ครบเครื่องและครบครันทุกเมนู บรรยากาศดี เมนูดีที่พลาดไม่ได้ อาหาร ขนม และเครื่องดื่มรสชาติดี นั่งชิคๆได้เลย บูก้านคาเฟ่ คาเฟ่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น มินิมอล บรรยากาศสวนร่มรื่น นั่งพักผ่อน แถมเมนูมัทฉะของทางร้าน เข้มข้น ถูกใจสาวกคนรักชาเขียว ชิมห้องคาเฟ่ บรรยากาศของร้านสไตล์จีน โรงเตี๊ยมเล็กๆ ที่มีโซนที่นั่งสองโซน เมนูที่เด็ดของที่นี่ก็ต้องลอดช่องเอสเปรสโซ่ เป็นไอเดียขนมที่ดีมาก และเข้ากันอย่างคาดไม่ถึง ถ้าได้แวะมาร้านนี้ต้องลองเลยค่ะ Le Monarch Cafe คาเฟ่บรรยากาศสุด homey อบอุ่นกลิ่นอายของบ้านไม้ พร้อมขนมหลากหลายเมนูที่จะต้องถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ นั่งอ่านหนังสือชิคๆ เปลี่ยนบรรยากาศให้ตัวเอง ดีไม่หยอก Makesense คาเฟ่ลับที่ไม่ลับ ต้องแวะปักหมุด เดินมุมไหนก็ได้มุมสวยๆ บรรยากาศดีๆ ถ่ายรูปได้เพลินๆ แถมมาพร้อมกับขนมรสชาติดี ทานคู่กับเมนูเครื่องดื่มของร้าน ฟินสุดยอด Turn On Coffee บรรยากาศดี เครื่องดื่มดี ทั้งชาและกาแฟ ตกแต่งโทนมินิมอล เน้นโทนสีน้ำตาล ใครผ่านไปผ่านมาไปนั่งชิคๆ ฟังเพลงจากแผ่นเสียงกันได้นะคะ White Space Cafe คาเฟ่มินิมอล โทนสีขาว สะอาดตา มีที่นั่งทั้งโซนในห้องแอร์ และโซนด้านนอกสบายๆ เครื่องดื่มหลากหลายรสชาติ ใครมาแถวนี้ต้องแวะมาด่วนนะ